ในป่าเหนือของไทยมีตำนานหนึ่งเก่าแก่ที่ไม่ค่อยถูกเล่ากันตำนานของพรายป่า สิ่งมีชีวิตล่องหนในป่าหิมพานต์ที่ไม่มีรูปร่างไม่มีเสียงฝีเท้า แต่มีเงาผู้ที่เดินป่าคนเดียวมักเล่าว่าเคยเห็นเงาลึกลับเคลื่อนไหวตามมา แม้ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นก็ตาม ตำนานบอกว่าพรายป่าเป็นวิญญาณของนักพรานหรือผู้หลงป่าที่ไม่เคยได้กลับบ้าน พวกเขากลายเป็นสิ่งล่องหนเฝ้าดูทุกคนที่เข้ามาในเขตหวงห้ามหากผู้ใดทำลายธรรมชาติ ลบหลู่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือพูดจาดูหมิ่น จะถูกนำทางผิดหลงวนไปเรื่อยๆ บางคนไม่เคยได้พบศพอีกเลยบางคนกลับมาได้แต่สติไม่สมบูรณ์ เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่า ก่อนเข้าป่าควรไหว้เจ้าที่ให้เรียบร้อยและห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด เพราะในป่าหิมพานต์แม้คุณจะไม่เห็นอะไรเลยแต่บางอย่างกำลังเฝ้าดูอยู่แน่นอน นี่คือเรื่องเล่าขานตำนานลึกลับของไทย ยังมีเรื่องราวพิศวงอีกมากมาย กดติดตามช่องป่าลึกลับเพื่อรับฟังเรื่องต่อไป